นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเมียจำยอมตอนที่ 20 กว่าจะกล่อมให้ลูกหยุดร้องไห้ได้ก็หนักเอาการ แม้แต่สุนิสาเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ล้างหน้าล้างตา เอาคราบน้ำตาทิ้งไป เด็กชายหนึ่งเดียวเพิ่งจะดื่มนมจากอกของเธอและเพิ่งจะเคลิ้มหลับ ลูกน้อยยังคงผวานิดๆ เหมือนเด็กที่มีอาการตกใจมากๆ ยิ่งทำให้สุนิสานึกกังวล เสียงเคาะประตูเบาๆ ทำให้เธอต้องค่อยๆเปิดม่านออกดู เธอเห็นปรีชามาพร้อมกับวันทกร เธอจึงเลือกที่จะส่งข้อความถึงปรีชา นิสาเพิ่งกล่อมตาหนึ่งให้หยุดร้องค่ะ นิสายังไม่อยากเจอใคร ปรีชาเห็นข้อความนั้นแล้ว จึงหันไปบอกกับวันทกรตามจริง ขอโทษนะครับ คุณนิสาไม่สะดวกรับแขก เพราะตาหนึ่งเพิ่งจะหายงอแง เด็กก็แบบนี้ล่ะครับ ปรีชาพยายามอธิบายอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่เป็นไรครับ ผมจะรอตรงนี้ วันทกรบอกอย่างปลงตก เขาปักหลักรออยู่อย่างใจเย็น เพราะกลัวว่าเธอจะหนีไป ส่วนปรีชาที่ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ได้แต่ถอยออกไปเสียก่อน เพราะเขารู้ว่าตนเองเป็นคนนอก จึงได้แต่ให้กำลังใจคนที่ตั้งใจมาตามเมียและลูก ปรีชาเดินออกไปโดยไม่รู้ว่าวันทกรก็มองตามเขาด้วยความสงสัยเช่นกัน ว่าปรีชามีความสำคัญอะไรกับสุนิสา แต่พอเห็นว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันจึงโล่งอก พอถึงช่วงมื้อเที่ยงตอนเกือบบ่ายจัด เขาก็ได้ยินเสียงกึกกักอยู่ด้านใน จึงพยายามเคาะประตูเรียก ทว่าก็ไร้เสียงตอบรับจากคนข้างในเช่นกัน ได้ยินเหมือนเสียงทำอาหารในครัว ก่อนที่เขาจะได้กลิ่นหอมๆโชยออกมา เป็นกลิ่นจากอาหารโชยมา มันทำให้เขารู้สึกหิวขึ้นมาตะหงิดตะหงิด พักนี้เขาทานอาหารไม่ตรงเวลา โดยเฉพาะวันนี้ที่เขาคิดจะมาตามหาเธอ และเพราะแบบนี้เขายังไม่ได้กินอะไรเลย นอกจากกาแฟเพียงแก้วเดียวเท่านั้น เสียงเงียบไปแล้ว แต่วันทกรก็ยังคงรอด้วยความหวัง เขานั่งลงรอต่อไปจนเกือบบ่ายสาม ปรีชาจึงเดินเข้ามาหาพร้อมกับข้าวกล่องหนึ่งกล่อง ผมคิดว่าคุณคงหิว ขอโทษนะครับ ที่นี่ก็มีแต่อาหารพื้นๆแบบนี้ล่ะครับ ปรีชาพยายามยื่นน้ำใจไมตรี ขอบคุณครับ วรรณกรยอมรับอาหารนั้นมา เขายอมรับเลยว่าตอนนี้เขาหิวมาก แต่ตาก็ยังคงจ้องไปที่ประตูบานนั้น ด้วยหวังว่าเธอจะยอมออกมาพูดมาจากัน มาคุยกับเขาเสียที แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไปล่ะครับ ปรีชาถาม หลังจากที่เขาค่อยๆเปิดถุงกล่องข้าวออก นั่งขัดสมาธิตรงพื้นหน้าบ้านของสุนิสานั่นเอง คืนนี้ผมจะต้องรอต่อไป ส่วนพรุ่งนี้ผมยังไม่ได้คิดหรอกครับ วรรณกรเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ส่วนปรีชาก็ได้แต่ถอนใจ เอางั้นเลยเหรอครับ ที่นี่ตอนกลางวัน มันก็ปกติ แต่ตอนกลางคืนยุงจะชุมมากนะครับ ปรีชาบอกด้วยความเป็นห่วง แล้วผมจะทำอะไรมากไปกว่านี้ได้ล่ะครับ วรรณกรส่งเสียงอย่างคนอับจนหนทางอย่างไม่ปิดบัง ปรีชาได้แต่ถอนใจ ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้นะครับ วรรณกรรับนามบัตรจากอีกฝ่ายที่ยื่นมาให้อย่างรู้สึกขอบคุณ ก่อนที่ปรีชาจะปล่อยให้เขาอยู่ที่นั่นเพราะไม่กล้ายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาและสุนิสา เรียนผูกเองก็ต้องเรียนแก้ด้วยตนเอง ฝ่ายทางด้านของวรรณกร พอได้อาหารจนอิ่มท้อง เขาจึงต้องคิดหาแผนการ เพราะถ้าเขาไม่มีโอกาสได้พูด หรืออธิบายกับเธอ เธอคงไม่มีวันเข้าใจเขาแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงเดินหลบเลี่ยงออกไปจากตัวบ้าน เพื่อรอเวลาให้สุนิสาหลงเชื่อว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว 6 โมงเย็นโน่นแหละ สุนิสาจึงออกมาทำอาหารมื้อเย็นให้ตัวเอง นึกสงสัยอยู่ครำครัน เพราะเธอไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกเลย เธอจึงแอบเปิดม่านดู พอไม่พบเห็นใครแล้ว เธอจึงรีบเปิดประตูออกไปเก็บผ้าอ้อมที่ตากเอาไว้หน้าบ้าน มารู้ตัวอีกทีวรรณกรก็มายืนขวางเธอเอาไว้เสียแล้ว เขาวิสาสะเดินเข้ามาในส่วนกลางของบ้าน เขาเห็นประตูห้องนอนที่มีลูกชายของเขากำลังหลับอยู่บนฟูกที่พื้นห้อง ออกไปนะ เสียงของสุนิสาขู่เขาเบาๆอย่างจงใจ เพราะกลัวว่าลูกจะตื่น แต่เขาไม่คิดจะถอยหนี เธอจึงเอื้อมมือไปปิดประตูก่อนที่เธอจะวางผ้าอ้อมที่เธอเก็บลงใส่ตะกร้า และแน่นอนว่าวรรณกรจะต้องพูดกับเธอให้รู้เรื่อง ถ้าคุณยังไม่ออกไปฉันจะแจ้งตำรวจ เธอยังคงขู่เขา เขาไม่ได้กลัวเรื่องตำรวจ แต่แค่พยายามจะหาเหตุผลมาพูดกับเธอให้รู้เรื่องเพียงเท่านั้น นิสา ผมขอคุยกับคุณได้ไหม ผมสัญญาว่าผมใช้เวลาไม่นานหรอก นอกจากเธอจะไม่พูดกับเขาแล้ว เธอยังหันไปเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารให้ตัวเอง และมองว่าวันทกรคืออากาศธาตุสำหรับเธอ นิสาอย่าเอาแต่เงียบได้ไหมครับ เราต้องคุยกันนะ ลูกต้องการผม นิสาก็รู้ พอได้ยินคำนี้ขึ้นมา ท่าทีอันเฉยเมยของเธอก็แปรเปลี่ยน เธอหันมาจ้องหน้าเขาเขม็ง เธอเม้มริมฝีปากแน่นอย่างโกรธจัด น้ำตาแห่งความน้อยใจก็ผ่านจะไหล เพราะใจคิดถึงบ่ายวันนั้นที่เขาไล่เธอออกมาจากออฟฟิศของเขาอย่างไร้เยื่อใย อย่ามาบังอาจเรียกตาหนึ่งว่าลูกเด็ดขาด เพราะเขาไม่มีพ่อ ตั้งแต่วันที่เขาลืมตาดูโลกแล้ว เธอโกรธจัด จนวันทกรยังตกใจ เพราะเธอไม่เคยมีทีท่าดุดันกับเขามาก่อนเลย ใบหน้าของเธอเคยแต่แสดงความอ่อนโยนกับเขาเสมอ แต่ยังไงก็ตาม เขาจะไม่ยอมแพ้โดยเด็ดขาด เพราะยังไงยังไงก็ต้องคุยกับเธอให้รู้เรื่อง นิสาจะคิดยังไงก็ตามใจ แต่เราต่างก็รู้ดีว่าตาหนึ่งเป็นลูกของผม และผมต้องการจะรับผิดชอบแก ผมต้องการพาคุณพาลูกกลับบ้าน ที่นั่นมีทุกอย่างที่ลูกต้องการ ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะพาลูกหนีมาอยู่ที่นี่ทำไม เล็กก็เล็ก เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่มี คนจะช่วยเลี้ยงก็ไม่มี ยิ่งเขาพูด สุนิสาก็ยิ่งเกลียดเขามากขึ้น เขาช่างเป็นคนที่ดูถูกดูแคลนสิ่งที่เธอมีอยู่ มันมีความสุขกว่าที่บ้านของเขาเป็นไหนๆ แต่ที่บ้านหลังนี้ก็เป็นที่พักพิงให้ตอนที่ฉันกับลูกไม่มีที่จะไป ถึงมันจะเล็ก ไม่มีของใช้ ไม่มีคนรับใช้ แต่เราก็มีความสุขตามประสาแม่ลูก จะบอกให้นะ ฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่บ้านของคุณซะอีก เธอบอกออกมาอย่างเหลืออด แต่ผมอยากให้ลูกอยู่บ้านที่ดีกว่านี้ ผมเป็นห่วงลูก อีกคนก็ไม่ยอมแพ้ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าเขาไม่ใช่ลูกของคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ เพราะคุณไม่อยากให้เขาเกิดมาด้วยซ้ำ คำนั้นทำร้ายจิตใจทั้งคนพูดและคนฟัง ใช่ เขาเจ็บ และเธอก็เจ็บ ยิ่งคิดถึงตอนที่เขาใช้เงินฟาดหัวเธอ คิดตัดเธอออกจากชีวิตของเขาอย่างไร้ศักดิ์ศรี เห็นทีเราจะพูดกันไม่รู้เรื่องซะแล้ว ถ้าคุณไม่ยอมรับว่าผมเป็นพ่อของตาหนึ่ง ผมก็ต้องใช้กฎหมายเข้าช่วย และถ้าจำเป็นผมคงต้องบังคับให้คุณพาลูกไปตรวจ DNA เมื่อเห็นว่าใช้ไม้อ่อนไม่ได้ คนที่เคยใช้เงินแก้ปัญหาอยู่ตลอด ก็ต้องหาทางขู่เธอโดยใช้ กฎหมายให้เธอจนมุม จบแล้วนะคะ เมียสำรองตอนที่ 20 นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตา เขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ เผื่อใครถามเนาะ ตาเขียนโดยใช้มือเขียนนะคะ วันหนึ่งจะเขียนได้ประมาณ 1-3 ตอนเนาะ ก็เพราะว่าตามีงานประจำนะคะ ก็งานประจำของตาไม่ได้มีเงินเดือนอะไรค่ะ คือทำงานอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ เพราะฉะนั้นเงินเดือนที่ตาได้คือ YouTube เท่านั้นเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะช่วย ดูผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนมา ช่วยใช้จ่ายเนาะ ก็บอกเอาไว้นะคะ ฝากด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ